ลุกนั่ง 30 วินาที วัตถุประสงค์การทดสอบ เพื่อทดสอบความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อท้อง วิธีการปฏิบัติให้ผู้รับการทดสอบนอนหงาย ชันเข่าทั้งสองข้างงอทำมุมประมาณ 90 องศา ฝ่าเท้าสองข้างวางราบกับพื้นห่างกันประมาณ 1 ช่วงไหล่ พร้อมกับวางมือแตะที่หน้าขาทั้งสองข้าง ให้ผู้ช่วยการทดสอบนั่งอยู่ที่ปลายเท้าของผู้รับการทดสอบ แล้วใช้มือจับบริเวณใต้ข้อพับเข่าทั้งสองข้าง เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่ม ให้ผู้รับการทดสอบยกลำตัวขึ้นสู่ท่านั่ง แล้วก้มลำตัวให้ศีรษะผ่านไประหว่างเข่า โดยใช้แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงให้ปลายนิ้วแตะที่เส้น ตรงที่พื้นในระดับเดียวกับปลายเท้าทั้งสองข้าง แล้วนอนลงกลับสู่ท่าเริ่มต้น โดยจะต้องให้สะบักทั้งสองข้างแตะพื้น นับเป็น1ครั้ง และปฏิบัติเช่นนี้ต่อเนื่องกันไปจนครบ 30 วินาที ในการทดสอบจะไม่นับจำนวนครั้งในกรณีต่อไปนี้ 1. มือทั้งสองข้างไม่ได้วางแตะที่บริเวณหน้าขาทั้งสองข้าง 2. ในขณะกลับลงไปสู่ท่าเริ่มต้น สะบักไม่แตะพื้น 3. ปลายนิ้วมือทั้งสองข้างไม่ได้ยื่นไปแตะเส้น ตรงที่พื้นระดับเดียวกับปลายเท้า 4. ผู้รับการทดสอบใช้มือหรือข้อศอกยันพื้นเพื่อดันลำตัวลุกขึ้น บันทึกจำนวนครั้งที่ทำได้อย่างถูกต้องภายในเวลา 30 วินาที โดยให้ผู้รับการทดสอบทำการทดสอบเพียงครั้งเดียว